ปล่อยแล้วก็ให้โชคให้ลาภทุกผู้ทุกคนเด้อให้ถืกรางวัลที่หนึ่งเด้อฮูบาเจ้าเต่าว้าบันฮูอ้าปากตอกรับอีก
ไปฮอดมันก็ย่างขึ้นหันมันก็ย่างไปน้ำจังกะสีมันก็ดัง
เสียมันมากพี่สิเตียงอืม
ไม่มันง่ายไปแล้วเนี่ยมันมัน
โอ้จ้ามันมาจังไดของมันเนาะคุณอ่ะ
เนี่ยมัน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 มาหมดหลอดนี่นะ
เฮ้มาจังได
ตามมามันดันออกมาเนี่ย
เออ
ยามมันนี่เลยมันเนี่ยมาเนี่ยไปย่างมันนี่เลย
เออ แสดงว่ามันผาดมาเรื่อยๆเลยตอนนี้เนาะ
มาจังไงน่าจะมันมันบ่ถือปองเนี่ยมันยังไงมาออกปอง
อืม
เกียบอยู่เลยมันมันบ่ได้มีปองสิจะออกได้ด้วยน่ะ
อืม
ยามมันนี่เลยมันออกมาเลย
มุดมาเนาะโอ้ยเต่าจากมาจากใส
พวกพวกพวก
แข้งมันเจ็บนะเนี่ย
เก้าโลเก้าขีด พี่น้องจากเพิ่นมาจากใสเจ้าว่า อันนี้คือเต่าหลงมาแท้ๆบ่เคยเห็นเต่าใหญ่ปานนี้นะคะข้างบ้านเพิ่นอื่นมาไทยพาเจ้าว่าบ้านเลขที่เพิ่นเก้าแปดหนึ่งเพิ่นว่านะอ่าสั่งกิโลได้อันเก้าโลเก้าขีดใหญ่คักแล้วก็แล่นคัก มีคนมาขอเลขแล้วเด้อมีห้อยแป้ง มีห้อยแป้งด้วยจ้ะเพิ่นก็ได้เห็นเลขขึ้นเป็นสามตัวตรงตรงๆพุ่นละพุ่นน่ะพากันตื่นเบิดนึกว่าง่วนหน่อยออกคอกหรืออีหยังตอนแรกกันเนาะมันเข้ามาบ้าน เพิ่นให้มาต่ำโอ้ยสุดยอดเลย เดี๋ยวเจ้าของบ้านเพิ่นสิเอาไปปล่อยพี่น้อง ปล่อยแล้วก็ให้โชคให้ลาภทุกผู้ทุกคนเด้อให้ถืกรางวัลที่หนึ่งเด้อฮูบาเจ้าเต่าว้าบันฮูอ้าปากตอกรับอีก โอ้ยครับแล้ว ให้ถืกรางวัลที่หนึ่งเด้อให้มันกันเบิดกันจน ให้เป็นเศรษฐีเออ เจ้าของบ้านซื้อเลขไปเนาะซื้อลอตเตอรี่ไปให้ลอตเตอรี่มามือนี้ให้เจ้าของบ้านไปหยิบเราถือเด้อฮูบาให้คนมาถ่ายคลิปถือน้ำฮูบาเดี๋ยวเขาจะเอาไปปล่อย ให้ไปปล่อยน้ำบ่ให้ขี่รถไปปล่อยน้ำบ่เออโอ้เนาะเอาไปปล่อยไหนปล่อยใส่น้ำบ่จะไปใส่เขื่อนใหญ่บ่จะไปอยู่เขื่อนวังหาดเขื่อนใหญ่บ่ถ้าว่าจะไปอ้าปากไปบ่ไปเขื่อนใหญ่บ่บ่ไปบ่ถ้าจะไปลำคลองหลังบ้านให้อ้าปากถ้าจะไปลำคลองหลังบ้านคือเก่าน่ะ ไปบ่จะไปลำคลองอ้าปากแล้ว ไปลำคลองหลังบ้านเนี่ยบ่ฮะไปลำคลองบ่หรือไปไหนหรือจะไปเคียนไส้ย่อยไปเคียนไส้ย่อยบ่เคียนไส้ย่อยอยู่พุ่นน่ะไปบ่ไปไหนเอาคุณหนุ่มไปบ่ไปเคียนไส้ย่อยบ่ไปเคียนตรงพุ่นน่ะ ไปเคียนไส้ย่อยอ้าปากแล้วถ้าไปเคียนไส้ย่อยยังไงหรือจะให้เจ้าของบ้านเลี้ยงคือเก่าให้เจ้าของบ้านเลี้ยงบ่โอ้ยเนาะคุณน่ะ โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่เก่ารู้เก่าขีดพี่น้อง เขามาจังไดมาจากทางไหนนี่แหละสงสัยได้ว่ามาจากทางไหนก็บ่เคยเห็นจะเคลียร์เตาจะเสียตอนแรกนึกว่าเตาอันของยายหนูข้างบ้านเพิ่นออกมันบ่แม่นอาดคักแน่อืม